อ๋อnhớ rồi này chỉ cái chữ cha không chỉ sợ đó nè nó nọ bé một khắc ư nó hứa nó yang บรรยากาศนะนะใช่นะ เออnó nó รอบๆนะnó nọไปตัวมาที่นี่จงเกิดเลย แล้วก็เดี๋ยวจงเลยนอนะ อืมแต่是都那多了
กินข้าวเหรอ โชว์หน่อยดิ ถ่ายถ่ายด้วย นี่ สวย
Nó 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 lọp để cú dùng lên nó thế hả? Ờ cái này chống cờ theo nó nó รอบๆนะมา用เลยnó là อุ้ย
ถ่ายถ่ายไม่เลย อืม อืมให้มันมาหน่อย สองนิ้วสองนิ้วดิ น่ะ
นี่ด้วย ยังไม่ตายนะครับ
มันกินไม่ได้
นะ
อืมผู้เสฉวนเคยกินกันไหม
เฮ้ย นอกจากนั้นนะ
เบิร์นตั้ง มองกล้องหน่อยเบิร์นตั้ง
ฮะ
หนูก็ตัวอันเจือ
นกตะเกลือ
สัมภาษณ์หน่อย คาเกอร์ คาเกอร์อันเจือ
วันนี้ผมมาเก็บหอยริมทะเลนะครับ
หอยหอยอะไรครับ
ชื่อหอยนางรมนะครับ
หอยหวาน
หอยหวานไอสัตว์
เออหอยหวานครับ